สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ปาดฝาสูบแดดนะครับ ตัวนี้เป็นฝาใหม่เลยนะครับ เราใส่ลูก VR ขยายสปิดแบนก่อนนะครับ59 มิลพอดีเลย แต่เราจะเผื่อนิดนึงนะจะเผื่อนิดนึง ฝาแดดมาเนี่ยของแท้เบิกใหม่เนี่ยครับบางทีเบ้าเขาก็ไม่ตรงนะครับ เพราะว่า เราจับด้วยหัวเทียนนะมันก็จะโยโย่แบบนี้แหละ แต่ว่าไม่เป็นไร ขยายสวิตช์แบนเสร็จแล้วนะครับ ก็ กึงเบ้าในนะครับ มีดเราก็จะใช้มือไล่เอานะ มือค่อยๆไล่เอานะครับ ก็ใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรากำหนดได้ว่า เราจะให้ตรงไหนลึกตรงไหนกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น ถ้วยขนมครกก็ได้นะครับ เป็นถ้วยน้ำชาก็ได้ แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ ไม่เหมือน มีดที่เป็นแบบวงครึ่งวงกลมนะ อันนั้นก็จะกำหนดไม่ได้ก็จะเป็นกลมๆอย่างเดียว อันนี้เราก็สามารถหักหน้ามีดได้แล้วแต่ตามที่เราต้องการ ผมขุดมาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้กระดาษทรายขัดแล้วนะครับ จะค่อนข้างเรียบเลย ฝาสูบสองจังหวะเนี่ยสำคัญเบ้ากลางนะครับ ต้องไม่มีคลื่นเลยนะ ไม่มีเส้นไม่มีคลื่นเลยนะครับ มันถึงจะดีนะ เวลาจุดระเบิดก็จะไหลลื่นได้ดี นะครับ แล้วก็ต้องไม่กินหัวเทียนด้านในด้วยนะครับ ต้องเสมอพอดีนะ เหลือนิดๆแบบนี้ เหลือหน่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้ากินไปเนี่ย เกลียวมันล้นออกมา มันก็จะไปขวางทางจุดระเบิดได้นะครับ นี่เราก็เสร็จแล้วนะ เราก็จะเก็บละ จึงเก็บเลย ไล่โค้งแบบนี้ก็ อยู่ที่มีดด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่มือเราด้วยนะครับ มือเราจะเดินพร้อมกันน่ะสองข้างเลย นะครับ จริงๆไม่ต้องขัดก็ได้นะ แต่ เพื่อความสวยงามก็ขัดสักนิดนึง ผมกลึงเรียบอยู่แล้วนะครับ ขัดก็ขัดแค่นิดเดียวเองนะ ไม่ขัดเยอะนะครับ ขัดนิดเดียว เก็บรอยมีดนิดหน่อยก็พอนะครับ เพราะว่าเบ้าของผมมันเรียบอยู่แล้ว แล้วก็ลบเหลี่ยมตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้เหมือนของแท้เขาของแท้เขาจะลบเหลี่ยมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็มากลึง โอลิงกันต่อเลย ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เปลี่ยนมีดก่อน โอลิงเราก็ใช้โอลิงความหนาของโอลิงเนี่ย 1.9 นะครับ มันก็จะ พื้นที่มันก็จะ เหลือเยอะหน่อย ทิ่มเข้าไปเลยนะครับ มีดเรารับมาสำหรับร่องโอลิงโดยเฉพาะเลยนะทิ่มทีเดียวเสร็จเลยนะครับ ทิ่มทีเดียวเสร็จเลยแล้วก็ลบคมได้เลยนะครับ ลบคมร่องโอลิงด้วยนะร่องโอลิงต้องเรียบนะครับถ้าไม่เรียบเนี่ยมันจะกินโอลิงนะโอลิงมันก็จะเป็น ขุยๆเวลาเราแกะออกมานะครับถ้าเรากลึงได้เรียบเนี่ยโอลิงจะใช้ได้นานนะครับจะไม่ขาดแล้วก็ ถอดออกมาก็ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่แตก ประมาณนี้นะครับ โอลิงฝั่งนี้ยังคมอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเก็บใหม่นิดนึง ลบคมต้องลบให้ดีนะครับไม่งั้นก็ไปกัดโอลิงนะ แบบนี้นิดเดียวพอนะครับ โอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อย ถ้าจะให้เงากว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็จะใช้เวลาเยอะนะครับเดี๋ยวก็ไม่ทัน TikTok กับ TikTok นะจะลงอันนี้จะลงทั้ง TikTok ทั้ง YouTube นะครับ นี่นะครับ ดูกันใกล้ๆเลย โอเค นะครับก็ประมาณนี้เรารีดหน่อยรีดมันหน่อย โอเคนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ